สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมดวงคุณเป็นอย่างไรบ้างนะครับภาพรวมนะฮะถือว่าคนที่เกิดลัคนาราศีนี้เนี่ยฮะยังมีเรื่องนะฮะไม่สบายใจอยู่บ้างนะฮะอาจจะมีมุมของการเก็บเนื้อเก็บตัวนะเก็บไว้ในใจไม่กล้าที่จะเปิดเผยให้คนอื่นรับรู้นะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นผลที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดครับถ้าคุณนั้นมีปัญหามีความทุกข์ใจไม่สบายใจอะไรก็ตามทีนะฮะลองปรึกษาคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคุณนะฮะจะเป็นการดีถือว่าเป็นที่ระบายนะครับหรือบางคนบอกอาจารย์บางทีเครียดนะปรึกษาหมอดูแล้วไม่พอปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องหาหมอนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการบำบัดรักษาในเรื่องเกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้าโรคของความไม่สบายใจหรือภาวะของความกังวลใจแบบนี้นะฮะปรึกษาหมอนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับนะหมอดูช่วยได้ระดับหนึ่งแต่หมอที่โรงพยาบาลนะช่วยคุณได้อย่าง 100% เต็มอย่างแน่นอนครับคราวนี้ครับถ้าเรามองโดยภาพรวมอย่างอื่นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอย่างที่บอกครับคุณมีเรื่องของความเครียดอาจจะวิตกกังวลเช่นเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ได้นะเรื่องเกี่ยวกับการเงินก็ได้แต่คราวนี้ครับถ้าเราเจาะลึกครับเรื่องของการงานนะครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะอาจจะมีมุมในเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคอะไรบางอย่างนะฮะเข้ามาครับซึ่งบางทีเนี่ยมันรับไม่ทันมันมีเรื่องไม่สบายใจของคนนั้นคนนี้นะฮะมันวุ่นวือวุ่นวายกับตัวของคุณเองณช่วงขณะนี้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดครับค่อยๆคิดนะฮะค่อยๆหาทางแก้ไขครับและท้ายที่สุดครับคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้นให้ผ่านพ้นเป็นไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับส่วนพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวกับคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีคนพร้อมที่จะมา support ส่วนหนึ่งหยุมหยิมอีกส่วนหนึ่งพร้อมที่จะ support ถ้าคุณเลือกคนให้ถูกต้องนะ เข้าหาคนให้ถูกต้องอย่างไรเสียคุณจะเจอคนที่พร้อมนะฮะแก้ไขปัญหาให้กับตัวคุณในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับในเรื่องเกี่ยวกับเงินทองครับลัคนาราศีนี้นะฮะดาวเกี่ยวกับการเงินภาษาโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาเรียกดาวการเงินเนี่ยโคจรมาทับจุดเกิดครับซึ่งก็จะมีมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้นะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวกับอะไรผลประโยชน์นะฮะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้นะครับแต่ถามว่าเข้ามาแบบคึกคักไหมภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกดาวเกี่ยวกับเงินทองของคุณอ่ะมีตำแหน่งเป็นประนะฮะปุบปุบปะปะนะ ลูกหนี้จะเอามาจ่ายเงินนะฮะหวังไว้ว่าจะได้1,000นะแต่ลูกหนี้ให้มาอะไร500อย่างนี้เป็นต้นนะฮะนะจะเก็บตังค์ลูกค้านะเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าบอก นัดไว้วันนี้ขอเลื่อนไปอีกสัก 2-3 วันแต่สุดท้ายก็ได้ มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวกับเงินเข้าอาจจะมีมุมของการล่าช้า แต่ก็จะมีเข้ามานะบางคนเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ว่าเลยวันบางคนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะแต่ตรงวันมันมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ครับ ส่วนเรื่องของความรักและคนรักนะครับ จากดวงแล้วนะภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกปัตตนิตนุครับ คู่ครองนะแพ้ทางเรา ใครมีแฟนนะฮะแฟนจะจ้องนะจับผิดคุณนะทายในมุมไม่ดี แต่ถ้าทายในมุมดีนะแฟนเขา แหมอยากที่จะรู้ว่าคุณอยู่ตรงจุดไหนเป็นอันตรายหรือเปล่ากลับบ้านช้าอยู่ตรงไหนแล้วอะไรแล้วอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าคุณชอบก็โอเคไป แต่ถ้าคุณไม่ชอบก็กลับกลายที่จะอะไรมีปัญหาได้ตรงจุดนี้ก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งครับ ส่วนใครที่เป็นโสดจะมีคนเข้ามาจะถูกอกถูกใจคุณหรือไม่ถูกอกถูกใจคุณ ตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเลือกนะฮะดวงบอกว่ามีเข้ามา แต่ว่าจะปล่อยผ่านหรือเปล่า หรือจะจับมือไว้และไปด้วยกัน ตรงนี้คุณเป็นคนตัดสินใจนะครับ เอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัว นัดหมายอาจารย์ได้ที่ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ